ว่าไอ้เมื่อกี้เล่นใน deadby ยังแหลกเลย
ว่าจะพูดอะไรอ่ะ
เสียงใครอ่ะ
อย่างคนใน เกมเนี่ย
Oh, this is the best part.
อ๋อคนในเกม
ที่มันมากับเราอ่ะ มันปิดเสียงมันเหรอ
โอ้โหเอเนจีสองเลย
Round 1.
โอ้ไอควันที่เขียวคืออะไรอ่ะ
อะไรนะ
ไอควันที่เขียวคืออะไรอ่ะเนี่ย แฟร์
ไอ้จุดโดดเออน่าจะจุดโดดของเรา
A ring's closing in one.
อ๋อ
อุ๊ยโอ้โหแม็กโม่
ปิดเสียงปิดเสียงปิดเสียง ผม master นี่หว่า
เพื่อเราเหรอ
ใช่ master master
Rings ages away and closing at 45.
ไม่มีโบะม่วงอ่ะสนใจไหม
Weapons enhanced, Maggie's in sync, let's go.
This weapon is enhanced, beautiful.
Here, joy.
You're not leaving me behind.
ผมก็ว่าอยู่การ์ดจอผมก็แรงอยู่นะทำไมแหลกเล่น ดบดล
น่าจะเป็นที่เกมด้วยผมว่า
นั่นเป็นที่เกม
Attention. Evo harvesters are online.
ใช่
คอมใหม่ด้วยสิตกใจเลยเมื่อกี้ค้างกระตุกกระตัก
อืม มันต้องเอาเป็นที่เกม
In progress.
Ring's moving.
อยากได้ปืนไรอะ ไม่ให้ไลค์ผมด้วย
อืม
อืม เกม
Yeah, shut up, that annoying flyer.
โอ้
Care package being delivered.
Care package on its
Bam! Bam.
on me.
Guess I'm running out of ideas.
Make a beeline there, cuzzies.
เราเจอคนนะเพื่อน
ได้
Yep.
ขอไปส่อง airdrop ก่อน กับหาปืนไลท์ก่อน
เดี๋ยว
Sending out my decoy.
Right in here.
เฮ้ย
เหมือนไม่มีคนนะทุกเมืองมีคน
ใช่ใช่ มีคนใช่ เห็นเปิดประตูอยู่
I think this place needs a little more me.
Attention. First blood.
First blood. And if I have my way, it ain't gonna be the last.
น่าจะไปที่อื่นแล้ว
โอเค เดี๋ยวผมขับรถไป
Send in a decoy. Okay, wait, how do I know that I'm not the decoy? All right, this is green with green stuff. RE45 here.
เฮ้ยโอเค
Heads off, it's Maggie.
This upgrade's made me stronger, faster, and chiseled than before.
เฮ้ยเพื่อนมันนี้เปล่าหนีแย่ง ก่อน
It's a word. Care package over there.
เฮ้ย
Enemy positions marked on your map.
ทำไมผมถึงสแกนได้อะไม่เข้าใจเลยเฮ้ย
อ่าไม่ได้มันสแกนได้ทุกอย่างเปิดกล่องได้ทุกกล่อง
อ๋อ ไม่ได้นะ
ใช่ครับ
ตรงนี้มี ชุบกันหรือเปล่าเนี่ย
Got an Evo Harvester here.
ไม่ไม่ใช่มันเก็บแมททีเรียล
ถ้ามันอัพขวานะไม่ได้ เกาะฟ้าอัพขวา ก็จะสแกนได้ทุกกล่อง เก็บได้ทุกกล่อง
โหโกงจัดเลย โกงจัดเลยงี้
แต่ถ้าอัพซ้ายมันจะเป็น ตอนยิงตัวปลอมแล้วเพื่อนจะเห็นด้วย
โอเคเอ๊ะคนคนคน
There's one right here.
คนเออเขาว่าอยู่ผมได้ยินเสียง
โอ้
Shot at. It's Duke's
เฮ้ย โอ้โห
แม่นจัด
โอ้โหไกล
Just relax. I got everything under control. Go bamboo, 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 full. You got bamboozled. Going up. Hostile right here, right in front of me.
ใกล้ยัง ยังไม่ใกล้
ๆยังนะเอ้ยมา ลองระเบิดสุด
ล้ม
สวยครับ เฮ้ย
I've been snared.
ผมปั๊บ
ข้างบนข้างบนตัวหนึ่ง
โอเค
Being shot at.
โอ้ยยิงไม่โดนเลย
My written
ข้างหลังข้างหลัง
Enemy shield cracked.
อื มเห็นไหมล่ะ
Go bamboozle.
อืมอืม
ผมเองเอ้าเก้าอี้ผมทำไมอ่ะ
ไม่ใช่ผม
อ๋อ
ศัตรูอันนั้นนะ
ประตูเพื่อนเพื่อน เพื่อนยังผม
No one hides from my drill.
I have the banner.
อ๋อ
Someone's getting his squad back.
ก็เหลือไอ้นั่นตัวหนึ่ง
Bam to the bam.
มิลาดไอ้ไม่ใช่ เอ๊ะ
I'm running out of ideas. Using the decoy escape. You got bamboozled.
มีจุกเลยมองไม่เห็นวินบล็อก
You got bamboozled.
ข้ามเลยครับ
Shots fired and they're hitting me. You got bamboozled.
โอ้
Sending out my decoy. You got bamboozled.
ตัวเดียว อยู่ตรง หินอะ
I could use a Phoenix kit. Making contact here.
Oh, Ratty, down.
เฮ้ย
ล้ม ตรงไหนมาร์ค
ทีเดียว
สวย
Bam! There goes a boozle.
ไอ้นี่มันบ่นอะไรอ่ะ บางทีก็รำคาญ
Something like that. You got bamboozled.
แต่มันได้ไหม
อ่า
Replicator here, falling down.
มันจะได้เลือดเดือด
Just relax. I got everything under control.
ผมไม่ได้ปิดไมค์เปิดไมค์เลยอะ โอ้
ไม่ผมเพิ่งเปิดเมื่อกี้แม่งโวยวาย
เดี๋ยว <laughs> ใช่เหรอ
โวยวายให้จุ๊บอ่ะเออโวยวายให้จุ๊บ
ใจเย็นใจเย็นพี่ชาย เพิ่งเพิ่งฮิวฟินิกซ์เสร็จ
ใจมัน ร้อนจริงๆไม่
Gonna drill some sense into you.
คนเหรอ
เห็นคนหรอ
Got one here.
ไม่รู้อ่ะ
เอ้า
เพื่อนมันยิงอะ
All right, kids, the ring's closing in 1 minute.
ไอ้บ้าแล้วผมว่า ไอ้หัวร้อนแล้วเนี่ย อ๋อมาต่อยเขาอีกเอ้าบ้าจริง
เครียดนะ เพื่อนเราเครียด
Ring's far and closing in 45.
เอ้ยผมเพิ่งฮิวเสร็จมาเนี่ยเอ้ยผม ได้ไง
I'm probably gonna have to run.
ปิดมาแล้วรำคาญ
ผมปิดแล้วเนี่ยเนี่ยของ
เออผมก็ปิดแล้ว
Medkit here. New kill leader, soon to be me.
เฮ้ยคนสแกนข้างหน้า เลย
Just me? Or the rest of yous hear enemies this way?
อ่า
Sending out another me. Damn it, he's good looking.
Survey beacon over there. Enemy here. Pleasure to meet him, pleasure to kill him.
เทรนมันไม่มี มันโดสโคปผมไปอ่ะ
ขโมยเหรอ
ใช่ ไอตัวแม็กกี้ใช่
อยู่ข้างบนนะ
เฮ้ย
ขอบแตก
เฮ้ยใครยิงอะ แรงจัดเลย
ผม
โอเค
ตายไปเพื่อน สะดุ้งเลยนัดเดียว
Eggs shooting at me.
Bam! There goes a boozle, or
ลงธนู
something like that. You.
Up stop flying. Chucking an up stuff. Setting my wrecking ball on fire. Being shot at.
Bam goes the boozle.
ออกมาแล้วน่ะโอ้โหมัตเตอร์จริงไหมเนี่ย
น่าจะของซื้อดูทรงแล้ว
น่าซื้อรหัสมา
Broken enemy shield.
ไม่โลสักตัวจาน
สะดุ้งกันเลย
โลตัวนึง
Bam, boozle.
เฮ้ย
เฮ้ย
Got a bad guy.
ไม่โลสักตัวเลย
โอ้ไม่ตายตัว
ใช่
อ๋อ
มัตเตอร์จริงไหมเนี่ย
มันยิงไม่โดนใครเลยเมื่อกี้
เลดก็เกาะเต็ม
เสียงอันติเร็วเร็วนี้โคตรดังเลยไม่ได้ยินเสียงตีนมันเลย
อืมเสียงดังใช่ไหม
ใช่ตัวที่ผมเล่นอะ เสียงโคตรดังเลย
จูเนียร์
เขาก็โพสต์หาตีกัน
ยังไม่
แต่ห้องเราก็ว่างคนหนึ่งนะ
ว่างก่อนนะ
หาตี้แรงแพทเนี่ย
หาที่ตั้งแพท
เออ
Cleave through weakness. And the weak.
What's a little blood spot between
ไม่โหลสักตัวเลย
Master, follow my lead.
Follow me to victory.
โมแซมบิก
Round one. Beginning ring countdown.
เพื่อนแหลกไหมอะ กระตุกไหม
ไม่
We're already in
ไม่นะ
ไม่
the next ring. Now we backpack here.
เฮ้ยลงข้าง ล่างได้ด้วยนะ
Level 2.
อะไรอัปเดตหรือเปล่าทำไมมันแหลกเลยวะ
อาจจะมีอะไรอัปเดต ลงข้างล่างได้นะ
ได้ได้ครับเข้าไป
Setting a tracker.
Laser sight here. Level 3.
อืมแปลก
Warning. Ring closing.
Barrel stabilizer here. Level 2.
We're inside the next ring. Superior positioning.
Dropping a tracker. Barrel stabilizer here. Level 2.
I'm under fire. Enemy far off.
Care package being
Reloading.
Oh, got a care package dropping.
หืม Windows อัปเดตหรือเปล่า เป็นคลื่นเป็นคลื่นเลยนะ
Setting a tracker.
งั้นผมขอตั้งค่าก่อน ทำไมเมื่อวานไม่เห็นเป็น